และนี่คือ Protea สาวๆทั้งเจ็ดคนครับ คุณไม่ต้องรีบร้อนเลยครับใช้ช่วงเวลานี้ให้ช้าที่สุดมองดูผู้คน และจดจำทุกวินาทีใน debut stage นี้ให้ดีเพราะครั้งแรกมันมีครั้งเดียวเท่านั้นเราจะไม่รีบร้อนไปไหนทั้งนั้นเลยนะฮะ และยอมรับว่าผมยังติดปากเรียกพวกคุณว่าสมาชิกชั่วคราวอยู่เลย
ไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ใช่แล้วนะฮะไม่ใช่แล้วเพราะในสายตาของผมพวกคุณยังเป็นผู้แข่งขันที่ยืนร้อยใครมาท้าในทุกสัปดาห์ แต่วันนี้ผมภาคภูมิใจเหลือเกินครับและนี่ก็คือสมาชิกตัวจริงทั้งเจ็ดคนในชื่อยูนิต Protea เริ่มจากหมายเลขเจ็ดเลยไฮเวย์ หมายเลขหกอยู่กับเราครับน้องเก๋ และคนนี้เป็นเลขนำโชคผมเสมอครับหมายเลขห้าซีมอน คนเดียวในวงที่ไม่ต้องทำหน้าม้าก็ได้ครับหมายเลขสี่รันมา ไปกันต่อครับหมายเลขสามมิมี่ เอาละฮะ ต้องบอกว่าคนนี้คือจิตวิญญาณของ Protea ครับม่านมุก และ center ผู้เป็นเจ้าของหมวกเบเล่ซึ่งในรอบ battle อย่าใส่หมวกเบเล่มาแข่งเพราะทุกคนจะต้องตายหมดนี่ก็คือต้นน้ำ เอาเป็นว่า ลืมสคริปต์ที่พวกคุณจำมาไว้เลยนะฮะแล้วตอบคำถามผมง่ายๆเลย นาทีนี้นี่คือ debut stage นี่คือวันแรกของพวกคุณ และคุณจะจดจำมันไปตลอดกาลตลอดการเป็นไอดอลชั่วชีวิต บอกความรู้สึกหน่อยสิครับว่าเมื่อมายืนต่อหน้าผู้คนจริงๆแล้ว ความรู้สึกมันเป็นยังไงเริ่มจากเก๋ก่อนเลยก็ได้ครับ
ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ไม่เกดไม่คิดว่าเกดจะมีวันนี้ วันนี้เราจะได้มายืนต่อหน้าทุกคน แล้วก็มีทุกคนมาคอยเชียร์พวกเราวันนี้เกดดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ภูมิใจ ขอบคุณมากค่ะ
ผมว่า นาทีนี้กระดาษทิชชู่ควรเป็นสปอนเซอร์นะครับ อาจจะต้องใช้กันทั้งงานเลยทีเดียวไฮเวย์มันเป็นความรู้สึกยังไงวันนี้ เฮ้ยเอ้ย
หนูบอกไม่ถูกเลยค่ะว่าแบบหนูไม่นึกว่าหนูจะมีวันนี้แล้วหนูแบบได้มาเจอทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นหนูในทีวีก็อาจจะแบบโบ๊ะบ้าแต่ตอนนี้หนูแบบหนูหนู หนูดีใจที่สุดในโลก มันก็ไม่เข้ากันหรอกแต่ว่าก็อยากพูดว่าหนูดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาอยู่จุดๆนี้แล้วก็ได้มาอยู่กับเพื่อนๆที่น่ารักแล้วก็ได้เจอทุกคนที่ น่ารัก
เป็นการออกเสียงคำว่าน่ารักได้อย่างน่าสนใจมากนะครับซีโมนมันเป็นความรู้สึกยังไงครับวันนี้
โหตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปกติเราก็เจอทุกคนแค่แบบว่าในออนไลน์ดูตามคอมเมนต์ต่างๆ แต่ตอนนี้ก็เจอทุกคนแล้วไม่คิดว่าจะมากันเยอะมากๆขนาดนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นี่อาจจะเป็นคนเดียวที่ไม่ต้องกังวลเลยว่าหน้าม้าจะแตกนะฮะ รันม่ามันเป็นความรู้สึกยังไง
โอ้โหหนูบอกเลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกจริงๆค่ะ เพราะว่าจากวันแรกเนี่ยที่เคยคิดว่ามาออดิชั่นยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าติดหรือเปล่า แล้วนี่ยืนเราได้แสดงที่พารากอน ซึ่งมันเป็นห้างที่หนูก็ไม่ได้มาบ่อยนะคะ เพราะว่ามันก็ไกลจากบ้านหนูเหมือนกันแบบนานๆที่มาโหในเมืองเลยแล้วในเมืองแบบศรีวิไลมากแบบหมายถึงว่าได้มาเจอทุกคนแล้วแบบมีคนมาดูเราเยอะขนาดเนี้ยหนูก็ดีใจอ่ะมันแบบมันสยามพารากอนอ่ะหนูก็แบบว้าวอ่ะ
เอาเป็นว่าทางเจ้าของห้างต้องดีใจแน่ๆ มีมี่ครับมันเป็นความรู้สึกยังไงครับ
หนูดีใจมากเลยค่ะ แล้วก็ตอนแรกอะที่ manager เขาเดินเขาบอกว่าถ้าเกิดคนน้อยอะอย่าตกใจนะ อย่าเสียขวัญนะ หนูก็แบบแป้วไปแล้วนิดนึงอะแล้วพอออกมาอย่างเงี้ยแล้วคนเยอะมากๆหนูก็แบบมันตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วหนูก็ โอ้ หนูพูดไม่ถูกอะหนูรู้สึกดีใจมากจริงๆค่ะที่ได้เจอกับทุกคนสักทีเพราะว่าพวกเราก็รอมานานจริง ๆ ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรแล้วแต่ว่าดีใจมากๆจริงๆเอ้ยพูดซ้ำอีกแล้วโอเคหนูขอโทษ ดีใจมากค่ะที่จะเจอกับทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าครั้งหน้าจะมาเจอกันอีกนะคะ แล้วก็คอยดูพวกเราต่อๆไปด้วยนะคะ
สบายใจได้ครับ สบายใจได้เลยเพราะว่ามีมี่เธอรู้ตัวดีว่าเธอพูดไม่รู้เรื่องครับแล้วเธอก็เป็นแบบนั้นด้วยนะฮะแต่เธอก็ใช้ความพูดไม่รู้เรื่องแบบของเธอเนี่ยแหละครับเปิดใจและความรู้สึกกับพวกเราได้ยิน ม่านมุกมันเป็นความรู้สึกยังไงวันนี้นี่คือ debut stage ของพวกคุณ
ม่านมุกจะไม่ร้องไห้แล้วค่ะม่านมุกจะขอบคุณทุกคนด้วยรอยยิ้มค่ะ ได้ค่ะเพิ่งร้องไห้ไปเมื่อกี้ อย่าพูดเดี๋ยวร้องไห้อีก ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนที่มาออดิชั่นรายการใช่ไหมคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่ามันครบหนึ่งปีแล้วอ่ะ คือหนึ่งปีแล้วที่แบบมุกมีโอกาสได้มาอยู่ตรงนี้ได้เจอกับน้องๆทุกคนเหมือนแบบ มีครอบครัวเพิ่มอีกครอบครัวหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับทุกคนเป็นลูกเป็นน้องสาวของมุกจริง ๆ เลยอะไรเงี้ย รู้สึกว่าดีใจมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่อดทนแล้วก็ฝ่าฟันจนมาถึงตรงนี้ได้ ระยะเวลาหนึ่งปีมันก็ดูนานใช่ไหมคะ แต่พอได้มาเห็นทุกคนที่แบบนั่งดูอยู่ตรงเนี้ยคือความเหนื่อยแบบว่าความเจ็บปวดหรือว่าน้ำตาที่เคยเสียไปมากมาย มันหายไปหมดเลยค่ะ หนูมีแต่คำว่าอยากจะขอบคุณทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตาม พวกเรา Last Idol นะคะ ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพวกเราก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ที่สุด เพื่อตอบแทนความทุ่มเทแล้วก็การติดตามของทุกคนแน่นอน จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ
และสุดท้ายที่ center ของเราครับต้นน้ำบอกหน่อยสิครับว่ามันเป็นความรู้สึกยังไงใน debut stage วันแรกของพวกคุณ
ค่ะ ทุกคนก็พูดความรู้สึกกันไปหมดแล้วนะคะ หนูก็ขอแปลกละกัน หนูขอพูดภาษาอังกฤษบ้างค่ะ หนูก็ เด็กอินเตอร์ หนูก็รู้สึก thankful grateful fulfill แล้วก็ตะคริวมากๆเลยค่ะเฮ้ย ก็แบบตอนนี้เกรงมากเลยค่ะ หนูตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เจอกับทุกคน แล้วเราก็ซ้อมเพลงนี้มาแบบเป็นปีเลยโห หนูรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่มา
ใครจะเป็นคนอธิบายความหมายที่แท้จริงของ Protea ชื่อ unit ของพวกคุณครับ
ค่ะ ก็สำหรับ Protea นะคะ หลายๆคนงงว่า Protea คืออะไร บางคนคิดว่าเฮ้ยน้ำชาหรือเปล่า แบบเป็นโปรชงชาโปรทีไง ตอนแรกใช่ไหมคะ มีใครคิดว่าโปรทีบ้างคะ เยอะเลย โปเต้
โปเต้กับโปเต้
สารภาพสารภาพว่าพวกเราตอนที่เห็น วี ที อาร์ ก็โปเต้
มีโปรตีนด้วย
ใช่ พวกเราก็ไปกันหลายชื่อเหมือนกันค่ะ Protea นะคะ ความหมายจริงๆของ Protea เนี่ยเขาแปลว่าดอกไม้ที่สวยที่สุดค่ะ ก็เหมือนกับพวกเรานี่แหละ โอ้
เหมือนกับพวกเราที่สวยที่สุด
ค่ะ รู้สึกชมเองก็เขินๆหน่อยแต่ว่าก็จริงก็เป็นเรื่องจริงนะคะเนี่ยอ่า แล้วก็นอกจากคำว่าดอกไม้ที่สวยที่สุดแล้วนะคะอุ้ย ผีหลอกเหรอ แม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังแบบอยากมาชมเรา
อันนี้อันนี้เป็นการ เป็นการทดสอบความสามารถของไอดอลครับ
โอ้
ดูสิว่ายามวิกฤตคุณจะมีคำอุทานอย่างไรนะฮะ พบว่าตอนนี้คำอุทานของคุณผ่านหมด
โอเคค่ะ
ถ้าเป็นกูแล้วก็ โชคดีเหลือเกินโอเคอ่าถือว่าสอบผ่านในแง่ของหมวดคำอุทานนะฮะโอเค
อ๋อ
ไม่มีอะไรแหกไม่มีอะไรหล่นนะฮะโอเค
โอเคยังได้อยู่ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะก็นอกจากดอกไม้ที่สวยที่สุดแล้วก็เป็นความหมายว่าความหวังด้วยแล้วก็ที่รักด้วยค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียกพวกเราว่า Protea ก็รับพวกเราไปเป็นที่รักด้วยนะคะ
เอาละครับพวกเธอได้แสดงความรู้สึกในวันแรกในใน debut stage ของพวกเธอแล้วนะครับพวกเธอได้ใช้โอกาสนี้ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วและเธอได้อธิบายความหมายของชื่อ unit แล้วสุดท้ายครับก่อนที่เราจะได้เจอ second unit ทั้งหมด ผมอยากจะให้ต้นน้ำเป็นตัวแทนขอบคุณพวกเราอย่างชัดๆอีกครั้งครับกับทุกการติดตามกับทุกกำลังใจ และกับทุกความยากลำบากที่พวกคุณฝ่าฟันมาท่ามกลางสายตาพวกเราทุกคนใช้โอกาสนี้บอกอะไรกับพวกเราหน่อยครับ
โอ้โห หนูไม่รู้จะพูดอะไรเลยค่ะ เพราะว่าขอบคุณมันไม่พอจริง มันแค่ขอบคุณคำแค่สองพยางค์เองค่ะ แต่ว่าความรู้สึกที่มีในใจของเราตอนนี้คือ พูดเป็นพันล้านคำก็ไม่พออยู่ดีค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาตอนนี้พวกเราตั้งใจ ฝึกซ้อมพยายามมาหนักมากผ่านน้ำตา ผ่านอุปสรรคอะไรมากมาย ต่างๆ นานามาด้วยกัน แล้วก็ เฮ้ยดีอ่ะ ไม่น้องไม่ได้ร้องน้องไม่ได้ร้อง
อ้าวไม่ใช่เหรอ
พวกเรามีความสุขมากจริง ๆ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากจริง ๆนะคะ ที่มาในวันนี้ หนูไม่นึกว่ามันจะเยอะขนาดนี้เลย
เฮ้ยขอบอกเลยว่านานๆทีต้นน้ำจะเสียน้ำตานะคะ นานๆทีมากๆ
จริงค่ะทุกครั้งที่ต้นน้ำร้องไห้คือพี่ตากล้องก็แบบต้นน้ำร้องไห้เหรออยู่ไหนต้นน้ำอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยโอ้
ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
และนี่ก็คือ เจ็ด ผู้ชนะจาก Last Idol Thailand Presented by True ไฟว์ จี และพวกเธอคือ Protea และแน่นอนครับ วันนี้พวกเราทุกคนจะได้เจอกับ Second Unit ทั้ง สี่ วงพร้อมหน้าพร้อมตาเลย แต่ผมจะไม่บอกว่าใครจะขึ้นมาก่อนขึ้นมาหลัง นั่นเป็นเรื่องที่พวกคุณต้องลุ้นกันเอาเอง
ค่ะ หนึ่งสองสาม บ๊ายบาย